ปาด
ป๊าด ตุ่มใหญ่พี่น้อง้
โอ ย
อีอู้
โอ้ย จ้า โอ้ยเป็นเงาเลยเนาะบ่าว
ครับ
โอ้ย
เงาเดียวเลยเนาะ
จ้ะ บ่แม่นสิพ่อลุอยู่บ่เงานี่ ปาด อู้ยดอกหน่อยเพิ่งกระไรเนาะ เหียแล้วเหียแล้ว อุ้ยหัวเพิ่นหลุด อุ้ยเงาเดียวเนาะ ปาด เบิ่งน้ำสานางเนี่ยจ้ะ เห็ดเงานี่มันคือคักคือแน่แต่ อุ้ย อุ้ย หมวกหลุด <laughs> หมวกหลุด หัวเป็นร้อนไว้เฮงเนาะ อุ้ย อุ้ยคือคักคือแน่แต่เนาะ ปอจังสีหลายๆจุ่มเด้อปาด <laughs> อุ้ย เห็ด <laughs> คักเนาะบ่มีขี้ดินติดเลยเนาะบ่าว อุ้ย งามแฮง พอจุ่มหนึ่งเนาะ แต่ดอกไม่ใหญ่เนาะบ่าว
ครับ
ไปหลุนไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มนี่เด้อจ้ะ ฝากเป็นหลุงในบ้านเป็นหวานในสวนน้ำแน่จ้า วันนี้เดินทางกันจะคนเบา
สี่คน
สี่คนเนาะ
ครับ
แต่ว่าแยกกันไปหาจ้ะ ดอกบัวใหญ่จ้ะแต่ว่าหลายดอกอยู่เนาะ
ครับ
อากาศมื้อนี้ก็คือครึมๆจ้ะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
จ้ะฝนกระตกแน่เนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางกสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้ทั้งมา พาพ่อแม่พี่น้องปีนภูจ้าพี่น้องมาทั้งภูบ้านสังหอมจ้า ตำบลหัวคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า เสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่สามสิบเอ็ดจ้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเมืองจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมันเห็ดอิหยังแน่จ้า เห็ดผึ้งแดงเนาะ สามดอกแรกแหกหมานเด้อจ้ะ โอ้ยดอกงามๆเนาะ
แดงแฮมเนาะ
จ้ะ ไก่เห็ดละโงกแดงเนาะ งามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งแดงเนาะ ดอกงามๆป้าดเงานี้เนาะเบา
ปาดเงาเนี่ยเนาะ
อู้ งามทั้งเนาะ เห็ดผึ้งแดงจ้ะเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะเห็ดปวดดินเลย ยังดอกงามอยู่เนาะ ไข่เห็ดละโงกขาวเนาะ สองดอก
โอ้ใหญ่เนาะ
จ้ะ ดอกงามๆเนาะ
สองดอก
อู้ดอกงามเนาะ
โอ้ยขาใหญ่เนาะ
ออกไหมเนาะบ่าว อู้ดอกงามคักจ้ะ จ้ะบานหนึ่งเนาะ อู้แต่ว่ายังแข็งดีอยู่จ้ะ
ขายาวเนาะ
จ้ะท้องยังเหลืองอยู่ ผลหลุมแตกงาน
<laughs>
<laughs> แตกงาน
ฝนตกใส่เนาะ
จ้ะ
เลยหลง
สองดอกงามๆเนาะ ผลออกใหม่บ่เบา
แมน
เนาะ บ่ทันเห็นดอกเถาเพิ่นเนาะ เริ่มโผล่อีกเลยเด้อจ้ะ
พอใหม่เนาะ
จ้ะ จ้ะเห็ดละโงกแดงจ้ะ แดงแบบหนึ่งเด้อจ้ะนี่ จ้ะเห็ดผึ้งหวานเนาะ ดอกงามๆจ้ะ ผึ้งแดงคาละจ้ะดอกงามๆจ้ะ
เออดอกนี้เนาะ
ดอกงามๆเนาะ โอ้ย ไข่ละโงกแดง สามไข่เนาะ ปาด คือดอกงามแต่ ดอกหนาขาใหญ่จ้ะปาด
ตุ่มใหญ่พี่น้อง้
โอ ย โอ้ย
อู้
จ้า โอ้ยเป็นเงาเลยเนาะบ่าว
ครับ
โอ้ย
เงาเดียวเลยเนาะ
จ้ะ โมเมนสิพ่อลูกอยู่บ่เงานี่ ปาด อู้ดอกหน่อยเพิ่งกระไรเนาะ เหียแล้วเหียแล้ว อุ้ยหัวเพิ่นหลุด อุ้ยเงาเดียวเนาะ ปาด เบิ่งน้ำสาวนางเลยจ้ะ เห็ดเงานี่มันคือคักคือแน่แต่ อุ้ย อุ้ย หมวกหลุด <laughs> หมวกหลุด หัวเป็นร้อนไว้เนาะ อุ้ย อุ้ยคือคักคือแน่แต่เนาะ ปอจังสีหลายๆจุ่มเด้อ อุ้ยดอกบานเนาะ จุ่มมันมา บานเนาะ ไปจีปนกระแสบเนาะ เห็ดองค์นกเนาะ สามดอกงามๆจ้ะ ป้าดดอกบานมันเนาะ อุ้ย ยังงามอยู่ อ้าวหอยเดือแบ่งกันกินแบ่งกันกิน ป้าด ขอหมูหนึ่งเนาะ
ครับ
งามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งแดงขาหลายจ้ะ ตัวนี้ก็ อุ้ยยังได้อยู่เนาะ กดออก จุ่มหนึ่งเนาะ
ครับ
ผึ้งแดงเนาะ เห็ดผึ้งเขา ใครจะลงแดงนะ เขาเจ้าเริ่มเอินหากันแล้วจ้ะ ลิปสติกเนาะ <laughs> สี่หลอด
แดงแดง
จ้ะ นี่บ่แม่นแม่น แม่น ดูเลิกเนาะ เดี๋ยวจักหลอดเต็ม นี่เนี่ย อู้ยอยู่เลิก ได้ห้าหลอดหกหลอดแล้ว จ้ะ เห็ดละโงกขาวเนาะ ใหม่เต็งเพิ่นเนาะ อุ้ยหักเบิด บู๊ย เต็งจนแปรนะตะบ่าว อุ้ยดอกไงเนาะ
ไข่ใหญ่เนาะ
จ้ะ
เป็นไข่เป็ดบ่เนาะ
<laughs> ดอกหนึ่งบ่ หนึ่งหลอดจ้า สามดอกงามๆเนาะ โอ้ยไปแล้ว โอ้ยดอกงามๆเนาะเห็นดอกนี้ พี่ดอกนี้ ดอกน้อย ดินดิน อืมดอกหน่อย ไปแดงเหลือง หลอดบ่ สองหลอด ลิปสติกสีแดง อุ้ยเหลือแมงมุมกือกินเนาะ กำลังเพาะเนาะ <laughs> เพาะน้ำเขาเลยจ้า หากบัวลายเนาะเบา
ครับ
แต่ได้เก็บสำนีไปเรื่อยๆก็ม่วนเลยแล้วเนาะ มันบ่คือเห็ดละโงกขาวเนาะ มันตั้งขี้ดินแหละ ขี้ดินบ่หลาย ขอหมูใหญ่เลย
ดอกงามเนาะ
จ้ะ แดงหน่อย
สามดอกงามๆเนาะ
จ้ะ ฟาดขายาวแฮะ อู้ แดงแบบแดงนี่แดงซ้ำๆเนาะ ออกสีน้ำตาลเลย อู้ย ดอกงามเนาะ
ครับ
ดอกเดียว เอาบ่ได้ดอกหมด
หมดเนาะ
หมดหมดเดี๋ยว เคลียร์นี้มองไหม หมดลิ้นเนาะ หมดลิ้นหมดลิ้น โอ้ยสองหลอด เพิ่งข้ามมาอีกขึ้นบ่ได้เนาะ เห็ดแดงกอดอกหนึ่งเนาะ โอ้ยเห็ดเพิ่งเขาหัวยองเนาะ
ลงออกเหลืองเนาะ
จ้ะ กำลังขึ้นใหม่เนาะ โอ้ยดอกนี้เขาเหยียบ เห็นแต่ขา โอ้ย เหลืองงามแฮงเนาะ แต่มีดอกเดียวจ้ะ พอจุ่มหนึ่งเนาะ แต่ดอกไม่ใหญ่เนาะบ่าว
ครับ
ไปหลุนไปชมน้ำสาวนางกับบ่าวเอ็มนี่เด้อจ้ะ ฝากเป็นหลุงในบ้านเป็นหวานในสวนน้ำแน่จ้า วันนี้เดินทางกันจะคนเบา
สี่คน
สี่คนเนาะ
ครับ
แต่ว่าแยกกันไปหาจ้ะ ดอกบัวใหญ่จ้ะแต่ว่าหลายดอกอยู่เนาะ
ครับ
อากาศมื้อนี้ก็คือครึมๆจ้ะ
คือฟ้ากับฝนเนาะ
จ้ะฝนกระตกแน่เนาะ ตามดอกแห้งกันเนาะ อุ้ยสี่ <laughs> ติดกันเนาะ ดอกเหลืองดอกหนึ่งเนาะ อุ้ย
สองดอก
สองดอกงามๆเนาะ อุ้ยดอกงามๆเนาะบ่าว
ครับ
เห็ดผึ่งแดงขามเนาะ คือมีดอกเดียววะ บ่ออกเป็นหมูเนาะ
ครับ
แดงขามหรือแดงขาไหล แดงขามเนาะ
โอ้ดอกงามเนาะ
จ้ะ
หลอดแดงเนาะ
จ้ะ อุ้ย ดอกงามๆจ้ะ โอ้ยดอกงามๆนะ ปาด <laughs> โอ้ย เห็ด <laughs>
อือฮึ
คักเนาะบ่มีขี้ดินติดเลยเนาะบ่าว โอ้ย งามแฮง โอ้ย คืองามแท้
แดง
โอ้ยบ่มีขี้ดินติดเลย โอ้ยขายาวๆ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ หนึ่งดอกสองดอก ดอกบาน สองจูมสองบานนะ
โอ้ขาวเนาะ
จ้ะ เห็ดละโงกขาว มองละดอกเนาะ จ้ะก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะสรุปยอดใดยอดหมานของสาวนางในมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้สาวนางขึ้นภูสองตาก็ถือว่าหมานจ้ะแต่เต็มตาจ้ะนี่สองตานี่เป็นตาของสาวนางจ้ะมื้อนี้เดินทางกันสี่คนจ้ะ ถ้ามากินนี่ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเราปลากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการรับชมจ้า นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านจ้ะ กลับหอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า